สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อมือนีก็มาพบเพอกัน,กนคือเก่าวเด้อพี่น้องอยู่ที่ซังเซาโรงพยาบาลนะ,น,ะน้องมอนกะอยู่ห่อยู่หน้าพี่น้องเปิดคลิปออกมากะสิาพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนํากันเลยเนาะกะมีเหลืองซีมาเหลาสู่ฟังพร้อมพี่น้องเอ้ยลาบปลาอันนี้ลาบปลาอีแม่ลาบมอเ้านี้ลาบได้พี่น้องโมเมนก้อยผักผักซับแหลกๆแล้วกะมาตําเขียวเขียวเซนามเด้อแซบอยู่ แต่มื่อนี้รู้สึกว่าเเนเฮหดสีเผ็ดๆในน้อยหนึ่งมีเหลืองสีมาเหลาสู่ฟังพี่น้องอยู่ซื่อๆเ,เกือบโดนตบมีคนอยากมาตบมาตีผููที่อยากมาตบมาตีกับเป็นบ้านเดียวกันเป็นบ้านเขาเองนี่แหละพี่น้องก็เป็นพี่น้องของอีพออีกจากกระ่ฮูหูดอกว่าเขานับเธอเขาเป็นพี่เป็นน้องหรือบอ่คนบ้านเดียวกันอยู่แล้วลักๆก็คือ มีมือหนึ่งเนาะมีเอซีทางฝั่งไทยกัเอินนามของตัวเองว่าพอคุณปู่ยูนิเต็ดพี่น้องอันนี้แหละเอนินนาให้ลูกหักเพิ่อนเธแหละไปซื้อมัโม่มาแจกแจกอา่าน่าจะแจกประมาณซาวยูทูบบันหัวยางนี่แหละพี่น้องคอยเองกัอยู่นอกหมู่ข่อยก็ได้ทําอิดเลยเนาะหน่วยหนึ่งและเมื่อนั้นค่อยกับ่อยกัมีของข่อยซื้อเองแน่พี่น้องเลย ซื้อเองแน่แล้วก็ยังกินยังบัทันเบิร์ดดอกคอยก็กินกินแล้วคอยก็ถ่ายลงสตอรี่ยูทูปน้ำมือนะคอยกินกับอันสาวซโน่ซาวซโน่หล้วก็บ,บ่าวน้อยเนาะกัอันน่ะค่ะเป็นขอ,ของคอยเองพี่น้องส่วนที่เพควนเอาให้นะยังบัทันได้ผ่ากินเพราะว่าขอบใจเ,เด้อร์เพราะว่วาสิอันยังบัทันได้ผ่ากินเพราะว่าของเขาเองนำผ่าแล้วพาแล้วแล้วก็ยังกินโบเบิร์ดกัสิกินให้มันเบิร์ดก่อนจังสิไปกินตัวใหม่เนาะ เอาลงสตอรี่สตอรี่ยูทูปคลิปสอดแหละแล้วบานี้แหละผู้ที่เอาให้นะเพิ่นบบพอใจบบพอใจย่อนคอยกินกลับมาคอยพี่น้องคอยกับบเข้าใจความหมายของเราดอกอันที่จริงคอยกินยังคอยกับกินกลับมาคอยคือกันแต่เราเองคะบบพอใจพอกับบ้อหูเนาะเหตุผลที่บบพอใจเพราะว่าเราบริธรามคอยเด้แทนแทนที่เราสิมาทรรมคอยว่ะเออนางเจ้าเหตุแบบนี้พอบบพอใจเดอ้อจังซันจังซี่ มาอธิบายให้คอยฟังเนาะว่าคอยกัเหตุกะคอยรู้สึกว่าคอยบ่ได้เหตุให้ภัเดือดร้อนนะน่คอยกับกินกลับมาคอยแล้วพันเอาสิ่งที่คอยลง y youtube นะักแคปแคปจอล้วกะไปว่าในกลุ่มกลุ่มกลุ่มคนบ้านคอยนี่แหละอันนั้นก็ยูทูปคือกันเอาไปว่าในกลุ่มแลวกะแบบว่าในทั้งที่บอ,อยากดีบันไดนะพี่น้องทั้งที่คอยนะ่ะบุหูยังเลยบุหูยังวาบ่หมู่ว่าเฮาจังซันจังซี่ลวกะ ยังดีเนาะมีผู้ใจดีเนี่ยคอยกับมาเหลาสูฟังพี่น้องมาเหลาสูฟังคอยเลยคอย,ยมาติดใจอัน่ิ่าว่ากันไปว่ากันมาเลยว่ะจ้างนูไปตบมันไหมคุณพ่อว่าสินะคอยมาติดใจตัวนี้คอยกับมาว่าเอา้เคยเห็นหยั่งไห้นะ้คืออยากมาตบมาตีย้อนมังโมหน่วยเดียวอันีิจริงมังโมกับมักโมเขาเองแต่เห็นไห้ซั่งตัวเองคอยกับมางงงงแล้วคอยกับ ยันอันผู้เอามาแจกค่ะเสียใจเสียใจที่ข่อยกินมังโมกับมาค่ะข่อยก็เลยแจร็จไปบ็อกค่ะว่าข่อยว่าเออข่อยประเด็จจ้งใจเจตนาแบบนั้นแบบนี้ดเด้อสื่อความหมายของข่อยคือข่อยน่ะกินยังข่อยก็อยากให้มาข่อยได้กินน้ำบ่สีหน้ามันเบิ่งแบบว,ว่าถ้ามันว่าได้มันก็คอแหละพี่น้องเอ้ยอ,อีกอย่างก่ะหลายคน f อเซิ่นก็ไดาษจะฮูหูอยู่ว่าเฮาเลียงมาแล้วก็แพงมาลายเนาะเพราะว่าเห็นลงน้ำตลอดกินยังก็ให้กินแกงน่อไม้ตำมะขูมันก,ก,กินได้พี่น้อง มองมันก็แห้งหมักหวานๆอีกจริงได้หวานๆนี่ก,ก็แห้งหมักเนาะอันเพื่อนแหละบบพ่อใจผู้ตีค่อยอันมาแจกนะเออว่าบเป็นยังค่อยเข้าใจวะการแล้วไปค่อยเข้าใจวะแต่ดีที่เพื่อนเข้าใจพี่น้องบันี้ผู้อันอยู่ไทยนะบบเข้าใจบบเข้าใจเอาค่อยไปนินทาเลค่อยก็มาติดใจที่ววานในบ้านค่อยนี่จงกนูไปตบมันไหมคุณพ่อว่าสันเอาคอยวะ ยังดีมีผู้มาบอกคอยคอยอยากหูยอนยังยากหูยอนว่ะเออเฮาบ่าได้ไปเหตุยังให้เขาเขาคือมามาว่าแบบนี้นะอันที่จริงหาอยากมาตีคอยค่ะมาตบ้อนอยากได้เงินแล้วก็มีผัวนทามเพิ่นนนอะว่าอยากไปตบไพสเพิ่นก็ตบตบไพสก็ได้ขอแค่ได้เงินว่าสั้นอคอยว่ะเป็นยังคือต้องให้เงินจูงดังจูงจูง,จ,งจูงจมูกจูงเขาเออก็ว่าทั้งที่คอยบ่ได้เหดุยัง ก,ก็แป๊กแปลกแปลกใจแล้วข่ายแล้วข่อยได้ยินเหลืองมาหดหูข่อยแบบน,นี้แล้วก็ส่วนก็พาก,กันสืบสวน่ายค,คือตำรวจสืบสวนผู้ร้ายนี่แหละว่าเหลืองที่เขาว่ากันในกลุ่มนี้มันคือหดอหูคุ่นนี่เหลืองที่เฮาวอาควันนางลงนี่คือมาหดหูนางลงแบบนี้แล้วก็ผู้ที่บอกนะเฟสจเจอขรายเขาโทษเขาเอาไยน้ำผู้ที่มาบอกข่อยเนะาะเพราะว่า ตอนนั้นตอนคอยได้ยินคอยกะู้สุกโมโหแห้งพี่น้องโมโหแบบใดโมโหแบบว่าโอ้คอยอยู่แต่คอยกะคือเป็นแบบซี้คอยว่าหมกงูกับแทนทีหมองโก่ะคอยกินเองคอยกะทักอ่าติดน้ำฝนบล็อกคอยแล้วพี่น้องบล็อกบ่ห้คอยติดต่อไปแต่ว่าสร้างคอยสร้างคอยแลวกะบบอยากเห็นอียังเกี่ยวกับคอยแต่เอาคอยไปว่าพื้นของไม้ฮะอันทีจริงกะบบพอใจควรทักมาถามควรอันควรมาตักเตือนหรือว่าอยังบอกวบซี้ไม่าช่ เออนางจะเห็ดแบบนี้บ่ถิดเดอ้อกินมักโมกลับมาจังชันจะสี่คันมาว่า,วาสีข่อยกะบ่บย่อมคือเก่าดอกเพราะว่าบาัดบดเห็ดให้เราเดือดร้อนข่อยกินข่อยกะกินกลับมาข่อยบ่ได้บ่ได้กินกับเราจังสี่ว่าผิดใจเราลุยคนอยลงยคนแบบนี้กับมีอันที่จริงกาเท่าแ,เา,า,า,าแล้วพี่น้องเอาบโซผมเขาไปแหละควรจ,จะควรจะขิดให้มันลายกว่านี่อันนี้โรเห็ดมีไซเด็กหน่อยเอาไปรับลังเอาไปเว้าเอาไปนินทา แล้วคอยกระจบมือนะ,ะคะคอยได้ยงินแบบโอ้ยสิวอนไรๆกลับมาตั้งสติใหม่แล้วก็ว่ะใครสิหักก็หักใครสิสั้งก็สัง้งขอคอยอยู่แต่หายแต่นาเหตุแต่หัวแต่สวนก็นยังมีคนมาสั้งเนาะ,ะ่อจะมาตีพ่อบบจะคอว่าตั้งสติแล้วก็ปล่อยวางอย่าโบนโบวายแล้วมาวันนี้ฮะมาแคปหูคอยลงลงเฟซกับอันคอยอยู่กับหมู่มาแคปแบบ ท้ายสิว่าพวกเขาพูดอะไรกันเสีนะแล้วก็รู้สึกโมโหนะแต่เฮาผูมันเครื่องใจกันแล้วเขาก็เข้าใจว่าเขาหมายถึงยังตาคอยว่าคันหยาว,ว่าอย่างก็คือบอกบอกอันทักมาหาคอยดีๆจริงๆคอยแซดไปหาแล้วได้อันเมือนะฮะก็่ว่าลายเติบเนะว่าลายเติบแต่ก็บอไ,ได้ว่าคำหยาบยาพี่น้องเล้ยเพราะว่าเขาคิด,ดว,ว่าคนวาวอาคำหยาบใ่ผูเทานี้จังได้่อยก็ต้องบับแน่ อันที่ข่อยทักไปหาเขาอยก็ได้บากไปแล้วเพิงหนึ่งนะข่อยว่าเขาก็ว่าลายพอยว่านับถือคนบ้านข่อยเป็นอันลูกเป็นลานแทนที่จะอันบผ้าเขาว่าโบผ้าเขาว่าเรื่องที่เนี้ยบอดีนะเพราะคนมันถ่าซอยมันก็ถ่าซอยอยู่ผู้อันถ่าซอยนะคนก็คือสิบ่มักเฮาคนแหละคนเฮาหูหน้าบ่มหูใจพี่น้องถ่าซอยซอยไปในทางที่บอดีว่าในกลุ่มเมื่อนั่นฮักกาบอกได้ว่าจะข่อยเพืเดียวว่าอันเศร้าคุ่มเนื้ออีก สาวนะ่ะก็กินมัโมลแล้วก็เจ็บท้องแล้วก็เอา่นไปนินทาในกลุ่มอันนั้นอีกผันอยากมาตีคอยขังก็บา่าโอ้ยว่าได้ๆประมาณเด้ยว่าเจ็บท้องตายเจ็บท้องตายอย่างประมาณนี้แหละ่อยกับบริสุทธิ์ใจหัว,วาบริวารก่อยคอยกับมาเบิ่งกระตอันผนว่าคอย,บบอยนี่แหละปติใจอันนี้แหละแล้วบดัดนี้ฮาเรื่องบ่จบเพิ่อาไปแคบหูคอยลงแคบหูคอยลงคอยเลยคอยเลยอยากทักไปหาเรา ว่ามียังก็ให้มาทำข่อยตรงๆบ่อยากให้เอาไปประจานบ่อยากให้เอาไปว่าวรับลังเพราะว่าขาบัวดำมีความพิดอย่างเดีเข้ากล้าที่จะสู่พี่น้องคอยก้ว่าเลยขันยกโฟดแล้วก็แท็กน้ำแท็กข่อยน้ำขันจะว่าวเพืนข่อยเพราะว่าสิเลยดึงข่อยเขากลุ่มน้ำข่อยอยากพังว่าจึงเจ้าน่ะใส่ให้ยังข่อยทั้งที่เหตุผลมันเกิดขึ้นย้อนข่อยกินหมกโมกับมาข่อยกับพิษเขาเฮ้ยยิงข้าวบาัวใส่กันหุนโลด อันที่ทอดลูกอยลองแล้วแล้วก็ยัง้ไม่ได้ทอดแต่ชำน้านะเอาไปว่าในกลุ่มเอีกในกลุ่มนั้นนก็่าจะตั้งมาโดนเลยแหละกับบด้คือสิบบดได้ว่าแต่ชุ่มข่อยชองคนดอกเขาก็น่าจ,จะว่าไลายแต่ก็พัดพิงได้บ่าวดังแล้วทําอะไรก็ไม่ผิดดังแล้วทำํทำไงทําอะไรก็ได้แบบว่าเคยกินหมึกโมกับมาคอยนะขมายก็เคยขมายก็เคยแบบคือเอยกินกับหมึกโมกอะโมกมากับบอ,อกริด กินงงกับมาจะผิดมันผิดกฎหมายขอใดดีอย่ามอยู่มันผิดกฎหมาย้อนเผิ่ม,มาเสือกเรื่องของข่อยแล้ดังแล้วทําอะไรก็ไม่ผิดรวยแล้วทําอะไรก็ไม่ผิดและรวยแบบใดคุ้มเนื้อแบบนั้นคุ้มเนือแบบนี้ขอมันเป็นบานใตบานเหนือด้วยบางขอมันเป็นคุ้มจุมขอ่อยอายุคุ้มเหนืออายุคุ้มไตเวชียนะคุ้มเนือ,อ,นเนอ,อยังนั่นยังนี่โอ้ย ทันทีคุมเนื้อ,อยังบม่เคยบาวยังไหยเลยคุณเนื้อเป็นแบบนั่นแบบนี้ผู้เขายู่คุมเนื้อ,อ,อน่าจียังมาตีคุณเนื้ออีกบบดน,นีน้นั่นค่ะนั่นหนักเลงหนักเล่งเก่าน้อมใจทำนี่แหละพี่น้องเรื่องจม,มเบากครั้งอันนี้กยจะว่าในมุมของเราเองเนาะเพราะว่ามันก็บ่รแปลกที่จะมีคนหักหรือคนซังแต่มันแปลกทีวะ เงินดึงดังเพิ่นและเพิ่นเพิ่นซันนงเขาคนะโดยที่เขาบดได้เห็ดยังให้ดึงดังคือดัง,งวาดังควายเป็นหลักจุงเขาก็บดได้ร่วมดอกพี่น้องเอ้ยก็มีผู้หักแล้วก็มีผู้ซังในกลุ่มอ่ะผู้ซีเป็นเจียมซอยก็ิ่นกะนา่าจะซังเขาผู้ซีเขาอยู่ชื่อ,อเขากะ่ะด้ซื่งแบบว่ามืออยากวนะนะเพราะว่าไม่ได้เรื่องของเพิ่น แต่ผู้อันฝืนยันบ่ได้เงินไม่ยันบม่ได้เขาช่วยค่ะฝืนยกมาตื่อยกว่าให้แม่คอยพังว่ะแม่กลุ่มไต่เขาก็สีสาเขาเบิดบ้านวอยภาสิแม่คนละวะเป็นอย่างอันเขาหะเอาเขาไปว่าวควันวะเขากินหมึกโมกับมาเขาแล้วเขาเอาเขาไปว่าวควันแลเรื่องมันมาหดหูเขาแล้วเขาอยากห้คนละ่าษิและอยากมาตบคอยว่ะแม่คนละวะก็อยู่กับมาก็กินกับมาอะไรเนาะ ก็อยู่กับมาก็ก,ก,ากินกับมาแหละเนาะเขยังมาตีก็ให้ขามาตีว่ะมาเราเลยแหงบุมีเงินใส่นิซิมัยิงเบอร์มาเจ้นานักบีบาสำหรับคลิปนี้ท้าท้าว่าพิดหูอันนาดายที่ออกไปมันบูดีก่ะขอโทษขออาภัยนะ้ำพม่พี่น้องเอฟซีลายๆเดอร์่คคอยหมั่นใจว่านาดายคอยกับโบพิทนะ หมันใจวนันใดกับโบพิษทั้งทีปีหนึ่งให้ปีหนึ่งพ่ออย่าง,นงหนึ่งมุ่หน่่ยเดียวก็เห็นเขาชังคอยคอยโบพิธยังพอคอยไปบอกแล้วไปบอกท่านทีว,ว่าเอาชยังกับคอเอาคอยเป็นินทาบอ,บ,อบ,บอกบอกบอกยังบอกว่าวคอยว่ารับรังเจ้าอย่างเดียวบบคอยหูความจริงเลยว่าทำเป็นตื่นแบบ เรื่องนี้ลุดออกไปไดนเ้าใดใครเป็นนอนบ่อนไส้ขันสวานะขันชวาแบบคุยน,นันงกนอัน,นจริงๆคอยไปได้เห็ดน,นักพิษคอยถูกเข้าว่าววัลุมวันลอกสำหรับคลิปนี้ก็มาจมให้พังเพียงจำนี้แหละพี่น้องเพราะว่าขันได้ว่าวามันคือสีเบาอกเบาใจคอยคือกันแต่บวกว่วเพื่อนสีได้ยินหรือบ่เอนาะคลิปนี้ขันได้ยินก็นดีจังสีได้เข้าใจในมุมของคอย ข่อยนะบอกเขาใจในมุมของเขาเพราะว่าเขาโบ้โบนเน้นโบเบ้าอย่างเขาเน้นว่ารับรังเขาอย่างเดียวเน้นนินทาเน้นเอาไปประจานเขาบ้ว่าวแบบเออนางเอ้จังสันจังซี่แบบซี่บัถึกเด้อแบบนั้นจะควรปฏิบัติจังซี่จังซี่จงซี่มีแต่คอยอันแบบันทึกเอาหูเจ้าแล้วก็ไปว่าวอันในกลุ่มค่ะคนดีเขาบ่าเห็ดดอกแบบน้นะถ้าแบบอยากบอกอยากสอนเขา อันนี้แห้งพาเด็กน้อยว้าวว้าวว้าวเลวของยันปรได้เงนินเลยแต่ก็ประเด้เมารวมดอกพี่น้องแต่มันก็มีบางคนบางคน,งคนผนก็บประด้อันนั้นยังกับเา้า,เาเพวกเ้าบ่เคยเห็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวลงบันนาเนด้อพี่นอ้องยังไงเราเห็นยังไงเราเข้าใจในมุมของขวัญอ,อยู่บา้างมันเป็นแบบไหนอันนี้แล้วแล้วแบบ ฏิเสธคอยทุกทางบ่งใหอยไข่ไปว่าวยังบก็อกอย,อย่ยงเดียวนินเอาไปนินทาว่าวควันรับหลังแจกแล้ว,วแอะแจกแล้วแล้วเอาไปนินทาเอาไปนินทาสําสหรับ,บผู้ใดที่บัวถึกบุกถึกใจิ่นผู้ใดิ่นเพิ่นถึกใจผ่นกับบัวว่าวแล้วคข่ค่ะบัจักแนวเห็ดดอกคอยว่า,าไม่จม,มูอบอกบั็อกห้าวแล้วก็เอาไปฟดประจำเอาไปฟูดว่าวใส่แล้วก็ตัังกลุ่มว่าวควันวคนดีแบบได้คะะ่าปะเขาเห็ดแบบนี้ ใส่หน้ากากเขาหากันชูม,มือนี่ค่ะในกลุ่มอนากากร้อยเปอร์เซนต์กับบุหมี่ไฟหมกแล้วทุกคนดอกดอืสบายดีปะไปก่อนนะพี่น้องถ่าผิดพ,พลาดประก,การขอษขออนุญาตนำลาย